Come and fly, come and fly away with me.
ดี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะผมวันนี้เราจะมาแนะนำขั้นตอนผม การใส่บัญชีธนาคารผูกกับช่อง YouTube นะผมหรือผูกกับ Google Adsense นะผม เพื่อรับเงินรายได้จากช่องทาง YouTube ผมคือตอนเนี้ย ปกติแล้วผมจะรับผ่าน Western Union นะผม ตอนนี้นี่บัญชีผมช่องทางการรับเงินการชำระเงินของผมเนี่ย ตอนนี้ผมจะรับผ่าน Western Union คือ จะได้ใบเสร็จมาแล้วก็ไปรับที่ธนาคารผมหมายเลขการถอนเงินอะไรเงี้ย ดูคลิปเก่าๆที่ผมทำไว้ผมว่าการรับเงินผ่าน Western Union จะเป็นยังไงนะผมแต่อันเนี้ยผมจะเปลี่ยนจาก การรับเงินจาก Western Union คือผมขี้เกียจไปธนาคารแล้วผมไม่ต้องไปเบิกที่ธนาคารคือจะเปลี่ยนให้เขาโอนเข้าบัญชีเราเลย เพราะปกติที่ผมเลือกเข้า Western Union ก็คือว่า ผ่าน Western Union อ่ะเงินมันจะเข้าเร็วกว่าโอนเข้าบัญชีครับทุกครั้งที่ ผมได้รับเงินเนี่ยผมจะได้รับผ่านทาง Western Union จะเร็วกว่าการโอนเข้าบัญชีมาก แล้วนี่เห็นเขาว่าทาง YouTube กับ Google เขาจะเปลี่ยนใหม่บ้างหรือว่าจะไม่ให้มีการใช้ Western Union แล้ว ผมเลยแก้ปัญหาไปเผื่อ เดือนนี้ได้รับเงินจะได้ไม่ต้องมีปัญหานะผมผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็น บัญชีธนาคารกรุงเทพนะผม คือเราก็กดตรงชำระเงินนะครับ มาเสร็จตรงนี้หัวข้อการจัดการวิธีการชำระเงินนะผม เห็นตอนนี้คือผมรับผ่าน Western Union ผมทีนี้ ผมจะรับเป็นผ่านบัญชีธนาคารไทยนะครับ ผมก็มากดตรงเพิ่มวิธีการชำระเงินนะผม นี่ตรงนี้ก็จะเข้ามาหน้านี้ผม นี่รหัสผู้รับเงินอันนี้เราก็ไม่ต้องกรอกนะครับเรามากรอกตรงชื่อในบัญชีธนาคารนะผม เราก็กรอกเลยชื่อผม แล้วก็ชื่อธนาคารผมเราก็ไปเอาใน นี่ชื่อธนาคารนี่ผมจะไปกรอกเป็นธนาคารกรุงเทพนะผม เราก็ใส่นี่ไปเลย นี่ Swift Code ผม Swift Code เราก็ search ใน Google ได้เลยครับผมจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะผม เขาก็จะบอกว่า Swift Code ของแต่ละธนาคารคือ Swift Code อะไรนะผมอันนี้ก็ของธนาคารกรุงเทพก็จะเป็น บี เค เค บี ที เอช บี เค อะไรเงี้ยอันนี้กรุงศรีกสิกร กรุงไทยมีทุกธนาคารผมเราก็ search ไปเลยครับผมนะคำว่า Swift Code ของแต่ละธนาคารก็จะขึ้นมา นี้ของผมเป็นกรุงเทพผมที่ผมเลือกกรุงเทพก็เพราะว่า รับเงินผ่านธนาคารธนาคารกรุงเทพจะเสียค่าธรรมเนียมน้อยที่สุดนะ แต่เห็นเขาว่าตอนนี้ ซี ไอ เอ็ม บี ไทยเนี่ยเห็นเขาว่า ค่าธรรมเนียมถูกแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าแถวบ้านผมไม่มีธนาคาร อ่า ซี ไอ เอ็ม บี นี่หายาก เราเอาที่เราสะดวกดีกว่าเพราะว่าเรามีธนาคารกรุงเทพนะผม ผมก็ไปก๊อป Swift Code เมื่อสักครู่นี้ผมมา แล้วก็มาลงไว้แล้วก็ใส่เลขบัญชีนะผมเลขบัญชีนี้ผมก็ไปทำการเปิดมาใหม่นะผม เราก็ใส่ไปเลยครับผมเลขบัญชี นี่ผม ก็พิมพ์หมายเลขอีกครั้งนะผมขอให้พิมพ์สี่หกแปด ศูนย์หกห้านี้ แค่นี้นะผมเราก็กรอกเลยแค่นี้ เราก็ตั้งเป็นวิธีการชำระเงินหลักเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นบัญชี ธนาคารกรุงเทพและจะไม่รับผ่าน Western Union แล้วเราก็จะเอาบัญชีนี้เป็นบัญชีหลักนะผม เราก็กรอกไป นี่ผมจากนั้นเราก็กดบันทึกครับผม นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะผมเรียบร้อยสำหรับการ ตั้งค่า บัญชีการรับเงินกับช่อง YouTube หรือ Google Adsense นะผม เพราะนี่คือขั้นตอนง่ายๆนะผมสำหรับการ มาตั้งค่าบัญชีใหม่ เราเปลี่ยนจากบัญชี Western Union นี่นะผมเปลี่ยนมาเป็นบัญชี ธนาคารไทยของเราแล้ว แค่นี้เองผมขั้นตอนก็ไม่ยากนะผมเราก็ เมื่อเราเข้ามาหน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะผมผมจะทำขั้นตอนย้อนให้ดูอีกครั้งนะครับ เข้ามาหน้าแรกจะอยู่หน้าแรกของ Google Adsense นะผม เราก็มาตรงหัวข้อทางด้านซ้ายมือนะผมจะมีการว่าการชำระเงินนะผม เราก็คลิกไป นี่นะผม หลังจากนั้นเรามาดูทางขวานะผม จะมีช่อง ในช่องทางการรับการชำระเงินของคุณนะผมเราก็ จัดการวิธีการชำระเงินนะผมเราก็คลิกไป นี่ คลิกไปเสร็จปุ๊บก็จะเด้งมาหน้านี้ สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารหรือต้องการจะเปลี่ยนเป็นบัญชีไหน เพิ่มบัญชีไหนนะครับ แล้วก็กดเพิ่มวิธีการชำระเงินเลยนะผม แต่นี้ขั้นตอนผมเสร็จแล้วเดียวเรียบร้อยแล้วเรียบแย่เลย นี้ผมเรียบร้อยแล้วผมก็กรอกไปแล้ว ชื่อธนาคารอะไรเรียบร้อย เลขบัญชีเขาก็ผูกให้เราเรียบร้อยนะผม นี่ก็คือเป็นการเสร็จขั้นตอนนะผมสำหรับ การใส่บัญชีธนาคารผูกกับช่อง YouTube ของเรานะผมเพื่อที่ จะไว้รับรายได้ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ของทุกเดือนนะผม เพื่อที่จะไว้ใช้จ่ายของเราเนาะกับค่าแรงที่ เราใช้ในการทำคลิปนะผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ว่า อี พี หน้าเรา จะทำอะไรสำหรับในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นการไปตกปลานะผมเดี๋ยวไง ติดตามรับชมสำหรับทริปการตกปลากับน้าๆที่คอยติดตามรับชมแล้วกันผมว่า วันพรุ่งนี้เราจะไปตกปลาที่ไหนกันอาจจะมีไลฟ์สดนะผม ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะผมอย่าลืม ไปกด subscribe ด้วยนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ